เปิดร้านอีกแล้วแฮะ จะมีลูกค้าไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณ ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณร้านอยู่ที่ร้านผมไม่ใช่ร้านคุณอยู่ไม่ได้แปลว่าคุณแต่อยู่ที่แปลว่าผมร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ ร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ วันนี้เปิดทำการแล้วอย่าลืมกันละ ลิงก์ใต้ได้เลยฝากด้วยกันละมาละ
ร้านน้องยูนะครับเปิดทำการเรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับเอาละติดงอมแงมเลยครับตอนนี้เกมนี้เนี่ยเกมอะไรเนี่ยคือติดงอมแงมมากตื่นเช้าปุ๊บก็คือต้องมาเล่นนะครับช่วงนี้กำลังมันนะฮะเกมนี้อ่ะผมหลับไปประมาณเจ็ดโมงเช้าครับตอนนี้สี่โมงเย็นครับผม <laughs> หลับไปกี่ชั่วโมงอะประมาณเก้าชั่วโมงทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอ่านอนครบแปดชั่วโมงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนว่าเก้าชั่วโมงนี้ดูสิ จะมีตัวอะไรมาโอเคเดี๋ยวเข้าในอ่าโครมเลยดีกว่าอ่ะปิดไปเลยอันนี้อะไร speed วัด <laughs> เปิดมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยส่วนอัปเดตนะครับวันนี้เนี่ยคือผมต้องรีบมารีบไปหน่อยนะเพราะว่าผมจะ stream นะครับวันนี้หกโมงเย็นนะครับเกมนี้ Plants vs Brainrot <laughs> กับซอมบี้แล้วอัปเดตเจ็ดโมงประมาณหนึ่งทุ่มนั่นเองสองทุ่มนี่รู้สึกว่าจะเป็น Fish หรือเปล่าน่าจะ Fish สามทุ่ม Grow a Garden สี่ทุ่มอะไรสักอย่างอ่าห้าทุ่มสักอย่าง <laughs> แต่ว่าอัปเดตนี่คือแบบเหมือนเลี่ยงกันนะเลยอ่ะเลี่ยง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 เลยนะครับเกมอันดับต้นๆของ Roblox นะครับซึ่งตอนนี้คนเล่นอยู่ สามแสน ใช่ไหมอ่ะลองรีหนึ่งรอบดูซิเจ้า Plants vs Brainrot หกแสน <laughs> วัดอะไรเนี่ยอ้าวอ้าวมังกร บอสทุกคน ชื่อว่าบอสเดี๋ยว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 บอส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 มังกรโอ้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 บอสบอสบอสมังกรเหรอไหวไหมเนี่ยพี่ไหวไหม ไหว <laughs> ไหวไหม มิสเตอร์แครอทไม่ได้การแล้วไงทุกคนผมว่าไม่ได้การแล้วตอนนี้นะครับบ่ายสามห้าสิบสองผมรออีกแปดนาทีรอ Frozen มานะครับ Frozen ผมไม่รู้นะหลักการเป็นไงบางคนบอกสองชั่วโมงมารอบหนึ่งบางคนบอกว่าต้องสุ่มแต่แต่ละชั่วโมงนะครับของผมเนี่ยไปเวการสุ่มดีกว่าเพราะว่ามีช่วงหนึ่งมีมีตอนหนึ่งที่ผมรอประมาณสามชั่วโมงอ่ะไม่ได้นะ Frozen ไม่มาเลยนะครับขอให้สี่โมงนี้อีกแปดนาทีอีกเจ็ดนาทีนะครับ Frozen มาเตรียมการหน่อยแค่นี้มันยังไม่พอผมรู้สึกหรือว่าพอแล้ว <laughs> secret ยักษ์ขนาดนี้แต่ว่าผมว่ามันน่าจะยากกว่าทุกอย่างเลือดนะผมว่าหนึ่งล้านคือต้องเอาทั้งสวนของผมไปอยู่ในแถวเดียวและก็ต้อง freeze เขานะครับแช่แข็งเขาโดยการใช้ item นะครับ item นี่ อ่ามีทั้ง Frost Blower นะครับแล้วก็มีทั้งอ่า อาร์ พี จี มีไข่นี่อะไรโอ้เดี๋ยวโอ้ได้ไข่มาเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะได้ไข่แบบ Robux มาห้าอันเลยเหรอนี่นะครับก็จะมีนี่ Frost อ่าปืนแล้วก็ Frost อีกทีนึงนะครับน่าจะช่วยได้อยู่นะถ้าบอสเลื่อนหนึ่งล้านผมมั่นใจว่าบอสหนึ่งล้านไม่ก็มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับทุกคน นั่นคือน้องมังกรนั่นเองโอ้ เกมน่าสนุกมากๆอะทุกคนดูโอ้โหติด ติดแบบติดหนึบอะพูดงี้ติดหนึบเลยนะครับโอเคหนึ่งทุ่มนี้มี stream นะฮะอย่าลืมแวะเข้ามาดูกันได้นะครับก่อนจะไปก็ไม่รู้นะว่าสปอนเซอร์หรือยังแต่ว่าร้านน้องอยู่แล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยเกมทุกเกมเนี่ยมีหมดนะครับแต่เกมนี้กำลังทยอยเข้ามานะครับรอสักครู่หนึ่งโอเคประมาณนี้ไปเราลุยเลยดีกว่าเรามาดูพืชก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยพืชของเราเนี่ยผม เอ เอฟ เค ไปประมาณเก้าชั่วโมงเนี่ยได้อะไรมาบ้าง ตัวที่เก่งมากๆเนี่ยโกโก้แทงครับนี่คือเจ้าตัวโกโก้แทงถ้าเป็นตัวติด frozen เนี่ย damage หนึ่งหมื่น Mister Carrot Seed นะครับมีอยู่หนึ่งอันเออยังเท่าเดิมอยู่ Watermelon ฮะ <laughs> ตัวอะไรนะผมลืม Watermelon อ๋อตัวนี้เหรออ๋อตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง damage นะครับถ้าติดอันใหญ่ frozen เนี่ยนี่ เก้าพันเก้าร้อย เลยนะ หรือไม่ก็แบบหลักเนี่ยหลัก สามพัน นะทุกคนเก่งมากเก่งมากมีอยู่สิบสอง seed ครับโกโก้แทงสาม seed Mister Carrot หนึ่ง seed แล้วก็เจ้าต้นไม้กินคน หนึ่ง seed ฮะ โตมาติโอผลไม้เก่งที่สุดผมมีอยู่เจ็ด seed What <laughs> เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเดี๋ยวเจ็ด seed เลยเหรอโอ้นี่คือเรียกง่ายๆว่า ได้ทุกแถวเหรอหรือว่าเจนเดลแจกตอนผมนอน <laughs> ผมว่าใช่โอ้โห ผมเล่นตั้งแต่สองทุ่มนะถึงถึงตอนถึงตอนเช้าอะเจนเดลไม่เห็นแจกอะไรเลยโอ้ พอผมหลับปุ๊บโอ้โหแจกยับเยินเลยโอ้แต่ขอบคุณครับ <laughs> ดีนะเตรียมเงินมาพอถ้าไม่พอนี่คือเจ็ดชิ้นก็ หนึ่งพัน ล้านนะทุกคนนะโอ้โห ใครยังมีเงินไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านนี่คือเสียดายแย่เลยนะครับอ่ะได้มาขอบคุณมากโอเคงั้นเดี๋ยวเรารออีกห้านาทีทุกคนนี่อีกห้านาทีเดี๋ยวรอ Frozen มานะครับหวังว่า Frozen จะมานะจะได้แบบเตรียมตัวสำหรับอัปเดตมาก่อนถ้า Frozen ไม่มาผมก็ไม่วาง seed ก่อนนะเออเดี๋ยวค่อยวางแบบใน stream เลยหรือว่าห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มเลยนะครับอย่าให้แบบสถานะเยอะๆหรือว่าค่อยไปวางตอนเออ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 ค่อยไปวางตอนอัปเดตก็ได้นะครับเอออัปเดตเนี่ยน่าจะมีเจนเดลเนี่ยกดสถานะมาเป็นล้านเลยแน่นอนโอเคเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> นะครับหลังอัปเดตดีกว่าตอนอัปเดตดีกว่าประมาณนี้นี่คือ seed ที่เอาไว้โจมตีกับเจ้าอ่า dragon นะครับชื่ออะไรนะ dragon ใน Steal a Brainrot ดีๆง่ายๆว่าก๊อปปี้ Sammy แบบชัดเจนมากๆ <laughs> เหมือนเกาะดังเรียบร้อยเกาะแบบมันไม่ใช่เกาะดังแต่เกาะมังกรเขา <laughs> มันมี brainrot เดี๋ยวมันมีตัวเป็นร้อยเลยนะแต่พี่แกก็เอามังกรมาอืมไงนี่คือสัญญาชัดเจนว่า เจนเดลเนี่ยพร้อมรบกับ Sammy จริงๆนะครับแบบก๊อปปี้ไปหมดเลยนะครับ <laughs> ทั้งไอเดียเอา brainrot มาเป็นเกมอะไรเงี้ยหรือเอาตัวต่างๆเนี่ย <laughs> Sammy โอ้โหลำบาก Sammy แน่นอนเดี๋ยวลองดูซิว่า Sammy จะลำบากจริงหรือเปล่าตอนนี้คนเล่นวันเสาร์นะครับหกแสน Steal Brainrot แปดแสน โอ้ Grow a Garden ก็แปดแสนกว่าเมื่อกี้เอ้ย Grow a Garden ก็ใช่ย่อยนะทุกคนเกมยังสนุกอยู่ผมขอย้ำเกมยังสนุกอยู่แต่ว่ารออีเวนต์นะครับเดี๋ยวอีกอ่าสามทุ่มเดี๋ยวเขาอัปเดตอาจจะมีอะไรน่าสนใจอ่าโอเคมีหลายเกมให้เล่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันใน stream ดีกว่าทุกคนเนาะอ่ะนัดกันนัดกันสำหรับใครว่างนะใครไม่ว่างเดี๋ยวค่อยดูผมทำคลิปก็ได้นะครับโอเคอีกสามนาทีรอสักครู่หนึ่งนะครับอ้อระหว่างรอนะครับอีกสองนาทีผมว่ามาดูอันนี้ดีกว่าเจ้าไข่ seed มามาเปิดเล่นๆกันหน่อยเพราะว่าผมได้ไข่แบบระดับอ่า Robux นะครับมาห้าอันเลยนะคืนเดียวถือว่าโชคดีมากๆนี่เจ้ามีม lucky นะครับแต่ผมว่าอาจจะได้มากกว่านี้แต่ว่ามาตอนมานะผมน่าจะสู้ไม่ไหวครับถ้ามาแบบแถวอ่อนดอยเนาะเนี่ยแถวแบบนี้ยังไม่เก่งแถว <laughs> แถวนี้มี watermelon อยู่ตัวเดียวอะไรเงี้ยถ้ามาแถวนี้คือล่มจมแน่นอนผมก็มีเจ้าโตมาติโอนะครับระดับสูงสุดเนี่ยมาเจ็ดชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวรอผมบอกไว้เลยว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะ secret ทั้งแถวแน่นอนนะครับอ่ะรอดูได้เลยนะทุกคนนะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าเปิดเจ้าตัว godly อ่ะ godly มา สิบสามชิ้นเลยเหรอ skip ได้ไหม อืม godly นี่โอ้สิบกว่ากิโลคือบอกด้วยใช่ไหม ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ godly เดี๋ยวให้เออยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูตัวตัวเลยครับทุกคนเออ secret มาเพิ่มหรือเปล่าอันนี้โอ้ตัวใหม่หรือเปล่านี้โอ้ตัวใหม่ครับทุกคน <laughs> เฮ้ย secret secret มันเยอะๆนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่มาเลยครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยยังไม่มาเลย เนี่ยโลสตาเลลิโตสยังไม่มาเลยครับ <laughs> ตัวก็ไม่ได้หายากใช่ไหมเนี่ยว้าวลูกพี่ตัวนั้นตัวใหญ่จัง อือฮึครับผม <laughs> เต็มสวนเลยทีนี้อ่ะน่าจะพอสู้ได้ครับโหแต่ตัวนั้นก็ใหญ่นะ <laughs> พอๆเลยอะ หรือว่าเขาเผยใหญ่ๆเผลอๆเขาจะใหญ่กว่าผมด้วยเนี่ยอืมสี่โมงแล้วครับไม่เห็นมีเลยโอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปปลูกกันใน stream ทีเดียวเลยดีกว่าตอนหนึ่งทุ่มนะอัปเดตมาน่าจะน่าจะปลูกตรงนั้นน่าจะคุ้มที่สุดนะครับทุกคนนะอ่างั้น เรามาเตรียมพร้อมกับมังกรผมเตรียมพร้อมด้วยกันเอาเจ้าตัวระดับสูงสุดมารวมดีกว่าเออ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้นะครับว่าระดับสูงสุดประมาณไหนนะทุกคนนะอ่ะผมคิดว่าเจ้าตัวนี้คือเก่งที่สุดเลยใช่ไหมเอาเจ้าตัวที่เก่งที่สุดนะครับมา มาใส่ฟินฟิวชั่น ไม่ได้เหรอ คุณไม่สาเอ้าคุณไม่สามารถรวมได้ โอ้โหวัดเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> หรือว่าตัวนี้ยังไม่มาทุกคนคือถ้าถามถึงเรื่อง godly เนี่ยผมคิดว่านะผมมีทุกตัวนะทุกคนน่าดู godly ผมเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะมากแต่อาจจะไม่ได้เต็มคลัง แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้แสดงว่าผมต้องใช้เจ้าตัวนี้เหรอมิสเตอร์แครอท ไม่เดี๋ยวมิสเตอร์แครอทก็ไม่มีเหมือนกัน อ่ะลองดูสิ เฮ้ยมีเอ้าใช้เจ้าตาลาเล่โอ้ยโลสตาลาเลลิโตสอีกแล้ว <laughs> ทำไมผมเป็นอะไรกับโลสตาลาเลลิโตสเนี่ยไม่เห็นได้เลยไม่มีเลยสักตัวเงย <laughs> เพื่อน เอาโลสตาลาเลลิโตสให้เหรอให้ไม่ได้นะครับตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการ trade อยู่ยัง trade ให้ไม่ได้มา secret มาเยอะนะเนี่ย ทั้งเกลือกระมะคือมาทุกอย่างอะ <laughs> มาทุกอย่างยกเว้นกับเอ่อโรตาลาเลลิโตสที่ผมอยากได้ที่ผมอยากใส่ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถือว่าดวงดีนะครับในดวงลายครับผมมาเยอะแต่ไม่มาเจ้าตัวที่ต้องการต้องมากินคนที่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยครับโอเค ได้ไหม น่าจะได้หรือเปล่าว้าวได้จริงด้วยอ๋อ <laughs> ตาลาเลโอตาลาลา อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า เป็นระดับอันนี้แน่นอนครับกอลลี่ครับทุกคนอู้อยากได้เจ้าตัวสูงสุดอยู่นะ ตาลาเล่แต่ว่าไม่ได้ครับอะตาลาเล่ว่าไม่มีเหรอมีสินี่ไงเออจะไม่มีได้ไงเขียนผิดเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อย โอ้ตัวเกือบสูงสุด อยากได้ตัวสูงสุดเหมือนกันแต่ว่าขอตัวนี้ก่อน <laughs> โลสตาเลลิโตสเดี๋ยวค่อยกด Robux ต่ออ่ะตัวนี้ก่อนครับ เรียบร้อยตาลาเล่กับเจ้าตัวพืชกินคนอีกห้านาทีครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งฮะ Easter egg วัด มันมี Easter egg ด้วยครับแป๊บหนึ่งนะ Easter egg เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังไปหา Easter egg นะน้องนะเอ้ยอันนี้หรือเปล่าไม่มีอ่าหนูแน่นอน นี่ไง Easter egg ลับมากๆโย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ ว้าว Easter egg ลับสุดๆลับมากเลยเนี่ยโอ้มีเจ้าตัวนี้ด้วย หกเจ็ดครับตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้อีเวนต์ใหม่นี่ไงทุกคนรอปลูกพืชตอนอีเวนต์ใหม่ดีกว่า <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้ที่ผมอยากผสมอยู่แต่ใช้โรสตาลเลริโตสไม่มีครับโอ้คลิปนี้จะผสมหน่อย แต่ไม่ได้ครับมีอะไรอีกอะ อ๋อนี่คือสรุปอัปเดตครับอัปเดตก่อน โอเคอัปเดตใหม่นี่มีเจ้าตัวหกเจ็ดแล้วก็มีเจ้าตัวฮะไออีเวนต์ rainbow หรอโอ้ Rainbow Lucky เนี่ย Rainbow Lucky <laughs> ใช่ไหมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าหกเจ็ดเนี่ยไม่ได้ให้เงิน หกหมื่นเจ็ดพัน ต่อวินะ <laughs> เดี๋ยวมันขี้โกงเกินไปนะเนี่ยแต่มันน้อยได้น้อยกว่ามากใช่พี่ตัวที่เก่งสุดยังได้เป็นหมื่นเองโอ้โหถ้าหกเจ็ดมาแล้วเซิร์ฟพังเลยนะแบบนั้นอ่ะอ่ะทุกคนมาได้แล้วอ้าวอ๋อเข้าตัวแล้วเหรอ ครับ <laughs> ฉลามกินคน <laughs> อ่าเฮ้ย โหเดี๋ยว หมื่นแปดต่อวิเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน โอ้โหเดี๋ยวมันขี้โกงเกินโอ้ โอ้ หมื่นแปดต่อวิโอ้โห คือเจ้าตัวสูงสุดที่ผมอยากเห็นเลยอะ เออเดี๋ยวหาโลสตาเลริโตสก่อนนะทุกคนนะ โอเคคลิปหน้าแล้วกันอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอัปเดตแล้วก็ spoil คร่าวๆเดี๋ยวตอนหกโมงเย็นเดี๋ยวเรามาลุยกันครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้โหฉลามกินคนโหดมากสุดโหดเลย see you ครับผม